กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้แปลกบ่จ้า มาหาเฮ็ดอิหยังคะใต้ไฟมงมงเมงเมงแสงหุนหุนหินหินพี่น้องเอ๋ย มันคืออยู่บ่ ออกหากินกลางค่ำกลางคืนนี่
อันนี้เอ้ยกบ
เนี่ยไปเอาหน่อยไหม
กบแม่นบ่น่ะ
อ้าวหากว่าเคยเยื่องปิ่น คุบคุบคุบ
กบกบ
แม่นบ่ ปาดคือตัวใหญ่เถอะเฮ้ย
ตัวใหญ่ค่ะกบ
ปาด
ว้าย
ว้าย อิหยัง
โอ้ยขี้กันค่ะ โอ้ยตกใจเบิดคิดว่ากบ
อย่าเยื้องมาใจ มันบ่เห็นนี่พี่น้องพี่น้องพี่น้องกบใหญ่
โอ้ย
เอาไหมเฮ้ย
เฮ้ยขนลุกเลย เฮ้ยขนลุก
โอ้ย ห่าเอ้ยตัวตัวเอง นึกว่าเข้ามาตอนแรกก็สิมานแหละสะดอกพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเห็นกบกับที่สิบ่เอาดอกเฮ็ดแถวนี้
อ้าวถามมาเบิ่งครั้งแรกของนางเด้อค่ะ คันบ่ได้ก็แสดงว่ามันบ่มีกบ
ถ้ามันบ่ได้สิมาว่าข่อยเลี้ยงบ่เป็นเดี๋ยวมันบ่มีกบ
แสดงว่าเจ้าบ่บ่เป็นแหละแหละขนาดเยื่องเห็นคันค่าก็ยังเป็นกบแล้ว
เฮาบ่น่ามาทางนี้เลยเฮาน่าสิไปทางพู้นเนาะผู้ใดเขาเยื้องอยู่พู้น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 
เอา
พู้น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 ให้คุ้มๆอยู่หน้าปวดเกี่ยวโล
พี่เขาลงทางนี้
เขาลงทางไหนทางนี้เนาะ
อืมนี่ก็ย่างลัดไป หน้าโลเขาก็ย่างกบบ่
เขาเยื้องกบ
โอ้ อ่างทางใจเด้ ปอบมากินเบิดแล้วกบกับพี่น้องเอ้ย
บอกง่อยตองป่องแต่งแต่งอยู่แถวคันไทนานี่เนาะ
บ่มีมันต้องหน้าเขาเขาดำอันนี้มันบ่เห็น
บ่แถวคันไทนานี่เนาะ
เขาว่านเขาเจ้าก็หญ้าขึ้นเนาะ มันสิคืออยู่บ่เด้บ้านเมืองเอ้ย
ไปทางใด
บ่คือกับบ่ว่ากัน
โอ้ยข่อยก็เยื้องเป็นอยู่ดอกถ้ามันมีกบนั่น
<laughs>
เว้าหลายข่อยเยื้องกินตั้งแต่น้อยจนใหญ่
จ้าพี่น้อง เห็นคันขากเป็นกบแหละจ้า
เชื่อ
อ๋อมันบ่คือแต่นี่ผู้ไปเยื่องหมองหน้าโลกผู้
บ่มีอีหลีดอก
แล้วก็ย่างขึ้นไปเยื่องทางอัน เดินพญาคันแล้วอะ หน้าบ้านน่ะมันสิเห็นบ่
เอ้า
แสดงว่าภาษีร้อยมันสิได้หลายกว่าของศูนย์เนาะ
ได้เท่าใด
บัดมาหาบัดมาหา
เอามันก็ได้สี่ร้อยสาว
มาหาเยื้อง
อ๋อของกูน่ะสี่ร้อยสี่ร้อยสี่เหรียญของกูน่ะ
มาหาเยื้องกบบัดมาเจอหน่อไม้
สี่ร้อยก็เดือนหมื่นเดือนละหมื่นบ่
โย่คันมันได้ให้สำนั้นเลยเลย หรือว่าเดือนต่อไปมันสิให้ห้าร้อยบ่
เออ <coughs> มันก็จื้อไว้มันมันจ่ายวันที่ใด
อ๋อเมื่อวานนี่แหละวันที่
รอบลงก็จะไปเบิ่ง
โอ้ยนี่พากันมายังจักสิได้อิหยัง พอจะโทนจะเทืองจะตูนเขาเด้อ
ไอ้กบน้อยเจอแล้วกบน้อยนี่ไงนี่ไงกบน้อยนั่นนี่ไง แต่ว่ามันตัวมันเล็กเกินไม่เอา มันเล็กเกินพี่น้อง บ่ได้บ่ดีพี่น้องเอ้ย เป็นเพราะวันศีลนี่บ่ เป็นเพราะวันศีลนี่บ่บ่มีกงมีกบ มาผิดมื้อผิดวันล่ะพี่น้อง มาผิดมื้อผิดวันเอ้า พี่น้องแม่นไผล่ะนั่งอยู่นะ ฮะพี่น้อง เอ้า ไผล่ะนั่งอยู่ฮะพี่น้อง อุ้ยขนลุกเด้ เอ้าคือเห็นแต่หลัง เอ้า สรุปอีหยังล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท่าข่อยแน่ เอ้าเมียข่อยสมาแล่นไปป่าล่ะพี่น้อง เอ้านางสมาเอ้า นางบ่ได้บอกข่อยใดนางสมาแล่นบอกไว้ข่อยมันเยื้องมาทางนี้ทางนี้ อันนี้พี่น้องเห็นบ่ อุ๊ย ข่อยมาหาเยื้องกบเด้อ เจ้าสิมาอยู่หยังอยู่นะฮะ ข่อยมาหาอยู่หากิน เอ้าแต่ละมื้อแต่ละวันก็คือบ่เห็นมีไผมานั่งเลยพี่น้องอยู่นะ มึงเนี่ย สมาเห็นแต่หลังบัดนี้ เอ้า บ่ได้การแล้วเดะบ่ได้การแล้ว ก็ว่ามันคือบ่มีกบมีเขียดพี่น้องเอ้ย ก็ว่าอยู่ เขาว่าทางนี้ ถ้ามาทางนี้ระวังเด้อเขาว่ามาเยื้อง ลุงคันก็ว่าเอ้า เอาแล้วพี่น้อง สรุป อุ๊ยแล่นแล้วอุ๊ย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 ไปเด้อข่อยข่อยไปก่อน ข่อยไปก่อนพี่น้อง เอ้า เอ้า อิหยังล่ะบัดนี้ ตายคักๆ มา ข่อยถือเสียมมาอยู่ จะมาใกล้ๆข่อยดูข่อยถือเสียมมาอยู่ แล้วบัดนี้ ตอนนี้ข่อยดีอยู่ในต้นไม้เด้อพี่น้อง ข่อยดีในต้นไม้ แต่ว่าข่อยสาดแต่ไฟใส่มัน
กบเขียดนี่มันสึกแท้เด้ อยากกินจักโตก็บ่ได้กินเด้ หิวหอดมันสิตายเลยเด้ อ๋อ หอดหัวหา หัวแรงถึงยังบ่ได้กินจักโตอยู่
ฮัลโหลบัดนี้
จะเป็นอึดใจอยาก โอ้ยปีนี้จะมาฝนดีแต่คือบ่มีกบเด้ บ่ได้ตกไปชอบไปแล
เบิ่งสิเข้าไปถามกันพี่น้องเข้าไปถาม
้ว
เอ้าแม่ใหญ่เจ้าเฮ็ดหยัง
แม่ใหญ่ก็อยู่ในเฮือนนี่แหล้วเฮือนแม่ใหญ่
เจ้าอยู่นี่บ่
เออ
เอ้าคือสิว่าซั่นแม่ใหญ่ไฟเฟยก็บ่มีเจ้าอยู่ได้จั่งใดเจ้าบ่ย้านยุงบ่
แม่บ่มีไฟ
เอ้าลูกหลานเจ้าอยู่ไสซะ
ลูกหลานก็บ่มี
เอ้า
แม่ใหญ่อยู่ผู้เดียว
เจ้าอยู่นี่คุมื้อบ่
อืม
อะแล้วพี่น้องบัดนี้ ค่ำมืดดึกดื่นเที่ยงคืนซะมามาอยู่นี่ผู้เดียว เขาเมื่อแม่ใหญ่เรือนเจ้าอยู่ไส
แม่อยู่นี่แล้ว
อะแล้ว ข้อยเมื่อก่อนเด้อแม่ใหญ่
ไปไปเมื่อรถเมื่อรถ
โอ้ยเมื่อ เมื่อก่อนพี่น้อง บ่อยู่แล้วเดะ
บ่ได้สิแตก
เมียข้อยแล่นฮอดทีบละ แล้วบัดนี้ก็ว่าอยู่พี่น้องมันคือบ่มีกบมีเขียดไปๆๆพี่น้องเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อ
อิหยัง
ตอนเจ้าไปเหี่ยวนะตอนเจ้าไปเหี่ยวตอนเจ้าแล่นไปน่ะข้อยคิดว่าเจ้าแล่นหนีข้อย เจ้ายื่นกล้องให้ข้อยเจ้าก็แล่นหนีเลยเมื่อกี้นี่นะ เจ้า
เอาออกอืม
เอ้าข้อยมาแล่นแล่นจะไปเหี่ยวบ่
ห่วยเหี่ยวก็ไปเหี่ยวแต่ว่า
นี่มาใกล้ๆ อันนี้มอง อันเถียงน้อยตัวนี้
หึ
อันเถียงน้อยตัวนี้
ไม่ใช่
อันนี้เถียงน้อยตัวนั้นเจ้าบ่เห็นติ อันนี้ละตูบน้อยตัวนั้นน่ะ
อ่า
ข้อยเห็นคนข้อยเห็นคนเฒ่าเมื่อกี้
บ่แม่นเมียมึงบ่
จากไป
<laughs> มันเป็นอะไร
นั่งหันหลังใส่แล้วผม
บ่
ปล่อยผมมันเถียง
เออ แนวนั้นบ่ อุ๊ยสัมพอมันบ่ได้กบบ่แม่นมันสิแตกเบิดแล้วบ่
เอา กะกะกะลุงคันก็บอกเด้ว่ามาทางนี้ระวังเด้อล่ะวะ
เฮ้ย ไปเมือขนาดนั้นคนหัวขี้ดากลุกยาบๆเลย
โอ้ยคนหัวลุกยาก
<laughs> เจ้าน่ะคนหัวลุกข้อยคนหัวขี้ดากพุ่นลุกยาบๆอยู่
ๆแล้วบอกว่าเราอยู่หั้นผู้เดียว
นี่คือไผซะคือบ่เห็น
บัดบัดตอนบัดบัดนี้เราปิดกล้องแล้วบัดนี้เรายืนท่าเจ้าบัดเราเหลียวไปว่าเราบ่เห็นไผอยู่
โอ้ย บ่แม่นเจ้าเห็นดากข้อยบ่บ่แม่นข้อยไปเหี่ยวบ่
บ่จักไปเด้อไปเด้อ
<laughs>
ไปมาทางพี่
เอ้ย แนวนั้นบ่
หือ
มันเป็นแนวใดเฒ่าบ่
อือ เลาเฒ่าแล้ว
สำพอ เนาะ อื้อ สำพอมันบ่ได้เยื้องกบนั่น เพิ่นกินหมดแล้วแหละขนาดนั้นแหละ
มีสหาย
บ่ได้สิแตกดอกพี่น้องเอ้ยขนาดนี้แหละเจ้าที่เพิ่นกินหมดแล้ว <laughs>
เบอกว่าเที่ยวโลกอะคือเราให้เราฟังกันนี้
อือ กบนาเจ้านั้นมันกินหมดแล้วบ่
อืม
ตายแล้ว
ขึ้นเดินเลยเนาะไปหมอง
จังสิขึ้นไปเด้อ
ไปหมองเดินอะไรกับเมื่อเนาะ
อ๋อ ไป บ่มีดอกเขาว่าต้องเยื้องฝนตกลิน พี่ปอบกินหมดมื้อนี้มันก็สิวันศีล
มาหาออกหากินวันศีล
อุกอ่างทางใจ มื้อนี้ฝนตก
เบิ่ง
ฝนตกแล้วไปเด้อ
สาดไทยสาดไทยใส่ก่อนถ้ามันบ่มีก็บ่ต้องใส่
เราจะมาเยืองดูนะจ๊ะ มาดูแล้วมันก็ไม่มีนะจ๊ะ มันต้องฝนตก
เว้าอหลีถ้าฝน
ปล่อยๆ
ถ้าฝนตกน่ะเป็นตาหลายอีหลีเด้อนี่
ให้มันหยุดก่อนพี่มักออกหัวพี่ตี
บ่สิสาดไฟหาเบิ่งก่อน
ผุปลวกปลวกอยู่
บ่เห็นปลามงปลาแมวอิหยัง
มันต้องไปเยื้องอยู่หม่องหน้าดำ คือทางหน้าอำลานะนี่นะ เขาดำหน้าใหม่นะ ได้กบนะ
ก็ควร
อันนี้บ้านเฮามันมีแต่หน้าหว่านแล้วมันบ่เห็น
โอ้ยเป็นหยังกบตัวใหญ่
พอแต่ขี้คันคากมาตะ
พอแต่กี่กันคากนี่บ่ได้มีนี่นี่
เดี๋ยวจะต่างงู
โอ้ยไปไป
ไปไปไปเมื่อ ปล่อยให้เจ้าที่เพิ่นกินซะ มีแต่เขียดจีน่าเอาบ่ เขียดจีน่าหัวแปก็ออกมาล่องแอบแอบน่ะ มันหัวขวัญสองผู้เมีย สู้มาเยื้องเอาอีหยัง <laughs> บ่มีกบดอกมีแต่กูนี่แหละ
อืมไอ้สู้กับว่ากูแล้วมันว่า
<laughs>
เว้าก็เว้าได้ถ้าเป็นสมัยอุ้ยตกใจเบิดเฮ้ยเฮ้ยขอนำเพิ่นดู
ขอหน่อยเด้อพ่อใหญ่ดูแม่ใหญ่ใบเอ้ย บ่มีกบมีเขียดไปจักอีหยัง
นี่
โอ้ยดินโลด
ตกใจเบิด
บ้า พ่อใหญ่ดูแม่ใหญ่ใบ
แม่นติ
ดูใบ รวมกันแล้วก็คือดูใบนะจ๊ะ
ขอหวยนำเลาก็ดีเมื่อกี้นี่เฮ้ย
โอ้ยเจ้าคือบ่ขอ
สินายเขาตัวนั้นน่ะ
เออ เราอยู่ผู้เดียวบ่
อืมบ่มีลูกมีเต้าก็ออกว่ะ
เออ
จนเหนียวแตก
<laughs> บ่แม่นมึงเห็นเมียมึงบ่ <laughs> บ่แม่นเมียมึงลอยไปเหี่ยวทางนั้นบ่
เอาไปสิได้ฮู้เนาะ
<laughs>
เฮาก็เห็นดีสิจำบ่ได้บ่เมียตัวเองก็
ห่วยเทื่อว่ามันแปลงร่างเด้มัน
ใส่เสื้อก็คนละโต
เทื่อมันแปลงร่างเด้มันถอดหัวแต่หัวไป นะมันกินฮอดงัวอีกบาดนี้ <laughs> ไม่ได้นะจ๊ะพี่น้องไม่ได้นะจ๊ะไปไปมาอาบน้ำนอน มื้ออื่นลงไปใส่บาตรจ้า
อย่าบอก อย่าบอก ไปเด้ออายเขา
อย่าบอกเขาเด้ออายเขา
มันยังคบอะไรเขาโต มากับมาวันวันฝนตกฝนตกก็เขาออก หากินกันกับบ่มา บัดเพิ่นเพิ่นมาวันศีล
ไปพี่น้องพ้อกันมื้ออื่นเช้ากันแล้วกันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้จ้ามาไต่กบไต่เขียดเอา ไหวนะก็จักไหวไผ
สบายดี
ผู้ <laughs> หาไต่เขียดกันพี่ปอบกินเบิดจ้า บ่ได้กิน นะคะ จะได้เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเด้อจ้าพี่น้องเด้อ บ่ได้อิหยังก็พอแต่ปอบกับขี้คันขากจ้า
ไปขวดทางกับคอมถึงร้ายเลยนะ
ตามอื่น